นี่คือขบวนแห่รถบุปผชาติ ของตำบลหนองแวง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ในงานพริกหอมแดงกระเทียมของดีกันทรารมย์ เมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำบลหนองแวงมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของครับ เพราะตำบลหนองแวงมีชื่อเสียงเรื่องของการแกะสลักต้นเทียนพรรษา มีช่างดังๆหลายคนอยู่ในตำบลหนองแวง และมีลูกศิษย์ลูกหาอีกหลายครับในตำบลหนองแวง การแกะสลักเทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี และงานแห่เทียนจังหวัดอื่นๆ ช่างส่วนหนึ่งมาจากตำบลหนองแวง และมื้อนี้ชาวตำบลหนองแวงนำต้นเทียนพรรษาแกะสลัก มาร่วมขบวนแห่และโชว์ในงานพริกหอมกระเทียมนำครับ ที่นี่ตำบลหนองแวงครับ